เป้าหมายการเป็น Medical Hub ในปี 2016 สู่ AEC ในปี 2015 ประชากรรวมมากกว่า 500 ล้านคน โรงเรียนกายภาพบำบัดกว่า 160 แห่งทั่วอาเซียน อัตราส่วนนักกายภาพบำบัดกับผู้ป่วยที่จะเพิ่มขึ้น ในอนาคต เราเตรียมตัวกันอย่างไร เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ที่ที่มีสถาบันผลิตนักกายภาพบำบัดรุ่นใหม่ รู้จักกันว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และที่นี่ก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้มีการจัดการศึกษาในสาขากายภาพบำบัด โดยมุ่งให้บัณฑิตของภาควิชา เป็นผู้มีความรู้ทางวิชาชีพกายภาพบำบัด สามารถแก้ไขปัญหาแบบองค์รวม และก้าวทันต่อวิทยาการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ที่ตั้งของคณะสหเวชศาสตร์อยู่ใจกลางเมืองหลวง ทำให้เพียบพร้อมด้วยสาธารณูปโภคที่ครบครัน สามารถเชื่อมต่อกับ BTS และ MRT ด้วยรถโดยสารภายในมหาวิทยาลัยได้อย่างสะดวก และภายในบริเวณคณะ ได้มีคลินิกกายภาพบำบัด เพื่อบริการให้กับนิสิตและประชาชนทั่วไป
จริงแล้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีความตั้งใจ ที่จะให้บัณฑิตของจุฬาเนี่ยก้าวไกลสู่สากลอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าเราอยากให้บัณฑิตของเรามีเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าของสังคมไทยและก็สังคมโลกเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าเมื่อบัณฑิตจบจากจุฬาเนี่ยก็จะสามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกนะครับเราก็คงจะต้องพยายาม พัฒนาบัณฑิตหรือว่าที่บัณฑิตเหล่านี้เนี่ยให้สามารถ ทำได้ดังนั้นนะครับ
ตลอดช่วงเวลา 4 ปีในการศึกษา นิสิตจะได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับนักศึกษากายภาพบำบัดจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เช่นโครงการ APTSA
ก็โครงการ APTSA อ่ะก็คือมันย่อมาจากว่า Asian Physical Therapy Students Association คือเป็นโครงการที่เด็กกายภาพบำบัดทุก ในแถบเอเชียเนี่ยรวมกลุ่มกัน แล้วก็สร้างสิ่งดีๆสิ่งประโยชน์ต่างๆร่วมกัน แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลต่างๆร่วมกัน
ประกอบไปด้วยญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และประเทศไทย
ก็อย่างปีที่แล้วใช่ไหมคะก็ไปที่ญี่ปุ่นก็มีทั้ง มหาวิทยาลัยก็มีจุฬาแล้วก็มีมหิดลแล้วก็มีมศวด้วยก็รวมๆกันไปก็เหมือนเราก็ไปในนามของประเทศไทยแหละไม่ได้แยกว่าเป็นมหาวิทยาลัยไหน ไปถึงเนี่ยเขาก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านเกี่ยวกับการลงชุมชน ปีที่แล้วมันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับชุมชนเนาะ
เราคือความหวังของประชาชน คืนรอยยิ้มและกำลังใจของพวกเขาให้กลับคืนมา ร่วมพัฒนาวิชาชีพ ให้ก้าวไกลและมั่นคง ด้วยเหตุนี้ เราจึงมาพบกัน ที่นี่